LC's Audition เฟ้นหา สามสิบ พนักงาน บินลัดฟ้าสู่ Singapore Trip วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่อาคารสำนักงานใหญ่ ภายในบริษัทบางกอกกลาสจำกัดมหาชน อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี บริษัทบางกอกกลาสจำกัดมหาชน หรือ BG โดย BG Language Center จัดกิจกรรมทดสอบความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนในโครงการ เฟ้นหาพนักงานที่มีพัฒนาการด้านภาษาอังกฤษ และสนใจเข้าร่วม Singapore Trip ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ เพื่อร่วมเดินทางไปเรียนรู้ สร้างประสบการณ์ทางภาษานอกสถานที่ในต่างแดน สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ มีผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมมากถึง หนึ่งร้อย ท่าน โดยเข้าร่วมคัดเลือก และพิจารณาผู้มีสิทธิ์เข้าสอบ จากการทดสอบความสามารถในการอ่านเขียน เจ็ดสิบห้า ท่าน และคัดเลือกผู้มีสิทธิสอบสัมภาษณ์ ทดสอบความสามารถในการสื่อสารเบื้องต้น สี่สิบสี่ ท่าน ภายหลังการทดสอบตามหลักเกณฑ์ มีผู้ผ่านการคัดเลือกร่วม Singapore Trip ทั้งสิ้น สามสิบ ท่าน เราขอแสดงความยินดีกับผู้ผ่านการทดสอบ และได้ร่วมทริปสุดตื่นเต้นกับ BG Language Center โดยสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกที่เพจ Facebook We Are BG ได้เลยครับ
วันนี้พี่มา audition เพื่อจะไป Singapore trip นะคะ รู้สึกตื่นเต้นมากที่เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆ อันนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่ได้ไปสิงคโปร์พี่ก็อยากจะไปที่ Universal ค่ะ แล้วก็อยากจะไปทานของอร่อยๆ ที่ได้มิชลินเยอะๆ ตามสตรีทฟู้ดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไงขอให้ทุกคนในออดิชั่นนี้โชคดีนะคะ